ยู่ไปเก็บไว้นำหมู่มันเด้อ ตันทางเข้า ในไรมันสิงามนะเฮ็ดเอาแล้วบ่ของเจ้าของของคนอื่นเขาบ่อยากเฮ็ดให้เด้ ตัวนี้ก็ฮอดบ่เป็นฮอดเหลี่ยมอันเสาต้นนี้เฮ็ดเอาดูอดีตอยู่ กราบสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนเนาะ เบิดสมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึ่งพบพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงไชใจเกินร้อยพี่น้องเนาะ อีกเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเอ้ยเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงเนาะมื้อนี้เนาะเพียงเนาะ อยู่ทางบ้านทางเฮือนของน้องจ้อยเนาะเพียงเนาะว่าเวียงเข้ามาอัปเดตอ่า คิดว่าเพิ่นสิอัน เฮ็ดอ่า เพื่อนน้องจ้อยเนาะเพียงเนาะอ่าเมื่อวานนี้เพิ่นว่าว่าเพิ่นสิกอยปูน อ่ารีดหัวบัวเนาะเพียงเนาะรีดตามตีนมัน แต่มามื้อนี้ก็ บ่ได้เห็นเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเพิ่นไปเฮ็ดเฮือนของอัน น้องไซละเนาะเพียงเนาะเฮือนลูกเพิ่นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้บ่เวียงสิเข้ามาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะนี่พี่น้องแฟนกล้องให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะนะ เมื่อวานนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิอ่ารีดหัวบัวนี้ ตามหัวบัวนี่เพราะว่าเราตั้งไว้แล้วเราเทเทปูนใส่ซื่อแถวเต็นท์แถวตีนแถวหยังมันนี่คือว่าปาดแบบนี้ นี่ยังบ่ได้รีด เราต้องได้รีดอีก ว่า มันห่าง นั่น แถวตีนมันนี่ก็ยังบ่ได้เทเนาะพี่น้อง ในเบื้องทางนั้นก็ยังทันได้ นี่ ตีนเบื้องนี้ก็ทันได้เสาะทันได้โบก ดุมพี่ก็ ยัง คือ นะ คือว่าบ่ได้เฮ็ดนะไอ้ซีเมนต์นั้น เพิ่นอ่า เลิกตอนมาเวียงเมื่อเมื่อวานนี่แหละพี่น้องมาเวียงเมื่อก็เพิ่นเลิกเลย อ่า อืม ว่าสิหยุดนั่นบอกคือว่าในๆเราก็ยัง นั่นพี่น้องเนาะแต่ว่าซุมเพิ่นเฮ็ดอยู่พุ่นมื้อนี้เฮ็ดอยู่เฮือน อ่าน้องสละเนาะพี่น้อง แต่เวียงก็ได้เข้ามาอัปเดตเบิ่งให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม แต่ละมื้อหั้นแหละพี่น้องเนาะ คลิปหั้นแหละ แต่ว่าสิเป็นนั่น เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะ ทางต่างประเทศที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชมเข้ามา กดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ ทางใดก็มาเบิ่งมาชมกัน ที่คอยให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาอันนั้น รีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย การจุดเนาะแต่ละจุดแต่ละบอน เพื่อสิได้เอาเฮือนดังหนึ่งนี่ก็ ใช้เวลาลนเติบพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสิได้เอาแต่ละดัง บ่ได้แม่นของง่ายพี่น้องนี่เป็นสากวัดสากไฟ สากอ่า สวรรค์เนาะ เสียบเพชรเพิ่น เข้ามาเบิ่งน้ำห้องน้ำห้องใน น้ำก็เริ่มมีคาบอกนี่ก็มีเบิด กูมือปกตินี่ บ่อยากมีพี่น้อง นี่ก็ได้บอกเพิ่นว่าน้ำในในห้องน้ำห้องหยัง บ่ให้ขาดเพราะว่าทุกคนมาก็ต้องอยากเข้าห้องน้ำห้องในเนาะพี่น้องเนาะ ตู้เย็นยังนั่นปกติแต่ตู้เย็นก็สิอ่า สิได้ง่ายอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ให้อันนั้นก่อนแล้วจังสิง่าย จะมีแต่ว่า ถ่ายพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน เฮือนซานลานแป้ง ตอนนี้ก็ยังบ่ได้ขึ้น ฟืนไฟมีหยังก็ ติดหุง เฮ็ดอ่าเรียบร้อยเบิดแล้วนะเรื่องไฟเรื่องหยังเนาะพี่น้อง อ่า มีปลั๊กมีหยังให้ทุกห้องพี่น้องเอ้ยบ่เพียงใช้ปลั๊กใช้หยัง ทุกห้องทุกบอนเนาะ เพื่อว่า เพื่อความสะดวกสบาย ต่อไปในอนาคต คือว่าเราเฮ็ดให้แล้วนี่ก็ มีแต่ว่าให้ซุเพิ่นดูแลเนาะ ดูแลรักษาเอา อ่าโทรทัศน์ก็ ซื้อมาก็ยังบ่ได้ติดตั้งพี่น้องเนาะบ่มีไผติดตั้งเป็น แล้วก็บ่ได้เฮาสิไปหาช่างมาเฮ็ดให้อยู่พี่น้องเนาะคือว่า นั่น ต้องหาช่างเพิ่นผู้เพิ่นเป็นผู้เพิ่นติดตั้งเป็น ยังบ่ได้ติดตั้งซ้ำโทรทัศน์เนาะพี่น้องเนาะ ออกฟืนออกไฟนำนี้ ยังมีครบยังใช้ได้อันนั้นปกติแล้วอัน ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกันแล้วก็ เนี่ย คือว่ายัง ในหลายๆเรื่องเนาะยัง บกพร่อง แบบบ่ตรงประเด็นนะพี่น้องเนาะ ขยะขยะ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย จริงๆบางอย่างก็ เขาบอกไปก็ ยังอันนั้น ต้อง แพงนี่ก็จริงๆสิยังหลายมื้ออยู่หรอก เดี๋ยวนี้ต้องอ่ารีดปูนรีดหยังใส่ต้องอันนั้นให้มันเต็มจนแถวตีนมันนี่ก็ยังบ่ได้อัน ยังบ่ได้เซาะ ก็ต้องได้โบก โบกคาน แบบให้ให้มันเป็นแบบเบื้องนั้น แต่ตีนบางนี้ก็ยังบ่ได้อันเซาะได้หยัง แพก็ทิ่มไปทั่วทีป อืม ต้องรออ่ะนานแล้วก็นานได้เงินเบิดเท่านั้นเนาะพี่เนาะ แล้วไวก็ได้เงินไวรับเงินไว นานแล้วอันนั้นเกียงนี่ว่าเพิ่นอยากใช้เนี่ยเพิ่นจังหาอยู่พุ่นก็อันหนึงอยู่พุ่นก็ พุ่นน่ะบัดเพิ่นชุเพิ่นสิใช้เนี่ยเพิ่นจังชุเพิ่นจังหาเอา คือเฮ็ดเอ็ดเป็ดอยู่แต่เสา บ่อยากอันงามปานใดเนาะ ตอนมันนั่น ตอนมันถูกใหม่ๆบ่เช็ดออกโลดนี่เนาะ เฮ็ดไปอันนั้นโลด คักปานใดเด้ ปูนย่อยใช่แล้วมันเช็ดออกยากเด้บัด บ่นั่น บ่เช็ดน้องจ้อยก็โอ้ยเนาะพี่น้อง หัววัวมันอันนั้นบ่ได้บ่ขูดออก เฮ็ด เฮาบ่เบิ่งบ่คุมนี่บัด อยากนั่นเด้ข้างนี้ก็บ่ บ่อยากงามปานใด แต่แปลงแถวตีนแต่ยังมันอีก สามเหลี่ยมก็ ใช้แต่บ่ค่อยอยากล้างมันมันสิใช้แต่บ่ติสามเหลี่ยมอีก ไปหาสามเหลี่ยมทำหยังบ่อยากไล่อีก จะเป็นตัวเวียงชื่อนะตัวนี้ ยังนั่นอยู่ดอกพี่น้องเนาะ บอกก็ใช่น้องเอาไปเก็บบอกเอาไปเก็บก็ยังนั้น ที่ว่าบกพร่องได้ อ่ะสบายดี
โดย
หาหาเซ็ตปูนออกนำหัวบัวมันติดเลยมันแข็งมันบ่งามเลย
โดย
มันบ่นั่นหัวบัวเวลาเทนั่นนะเซ็ตออกรถมันเขาเฮ็ดมาเกลี้ยงนะมันปูนติดดูดดิดอยู่มันบ่คัก
โดย
มันบ่งาม หาเช็ดฮุกออกถูออก เช็ดแล้วก็แปลงคานคือเก่าคานมันคือว่าสิให้เพิ่นสาบคือตัวนั้นกับแปลงแถวตีนแถวหยังมัน โอ้นั่น บ่งาม เทหึงไปได้ใช่ตัวปอกหัวน้อย หัวบัวปอกน้อย
ตัวนี้
อืม
วางนี้
มันแข็งมันบ่อยากออก เอานี่ขูดออกเอา พากันเฮ็ดอ่าต้องเทต้องนั่นนะเบิ่งแล้ว จนผ้าป้าให้มันแข็งแห้งอันนั้นน่ะดิมันก็บ่ได้ เฮ็ดงานบ่เรียบร้อยมันเป็นงานแก้ตลอด เขาเฮ็ดมาให้เฮามันงามเลยเฮาต้องรักษาเอา ดินบล็อกนี่จะน้อยนี่ยู่ไปเก็บไว้นำหมู่มันเด้อ ตันทางเข้า ในไรมันสิงามนะเฮ็ดเอาแล้วว่าของเจ้าของของคนอื่นเขาบ่อยากเฮ็ดให้เด้ ตัวนี้ก็ฮอดบ่เป็นฮอดเหลี่ยมอันเสาต้นนี้เฮ็ดเอาดูอดีตอยู่ ปูนมันย่อยมันหยังเบื้องนั่นเชาะออกเบิดบ่เบื้อง มันแข็งนะมันอยากเฮ็ดยากตอนเฮาเทใหม่ๆนี่มันอันนั้นนี่เฮาเซ็ตโลด เดี๋ยวมันสิงาม บางเทื่อบางทีก็เมื่อยเลยพี่น้องเนาะเฮาแบบ อ่า โบกเรื่อยได้เนาะพี่น้อง แต่เมื่อวานนี้แหละเพิ่นว่าเพิ่นสิ ตัวนี้เคลียร์ตัวนี้ บ่ได้ฮะ สิให้เคลียร์เอาก้อนบล็อกนี่ออกมันตัน ตันทางเข้ามันบ่อยากอันนั้นปานใด มันเป็นนั่นต้นหัวบัวสองหัวน่ะเนาะพี่น้องเพิ่น จับระลับใส่แล้วเฮาก็ เป็นทางมันเอียงมันนั่นพี่น้องเนาะ เอฟ ซี หลายคนเพิ่นก็ว่า อ่า สูงต่ำเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็แล้วแต่เพิ่นแหละพี่น้องเนาะ เดี๋ยวทางสร้างเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นจับระลับใส่ซ้ำกันแหละ ถ้ามันแล้วมันหยังนี่ก็ ให้น้องจ้อยหาโซะหาหยังได้ก็สิได้มากหนังด้านนี้ออก มากหนังด้านออกเพราะว่าเฮาถ้าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็ ต้องอันนั้น เฮ็ดให้มัน งามนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอยากให้มันงามอยากให้ไร่ให้งามนี่แหละ คันจะโซะออกเอาเช็ดออกแต่ว่านี่มันก็บ่ติด มันแข็ง หาเสาะหาขูดออกมันเบิดเด้อแล้วหาลำเบิ่งอีกทางโตโตใหญ่ก็ติดลายตัวใหญ่ นะ หายลงเอาไม้แย่อยู่บ่เมื่อวาน
โดย
หาเสาะหาหยังมันแล้วแต่ม้างออกดังลานมันจัง มองมันจังเห็น จังมีสง่าเนี่ย ครึ้มคือฝนสิตกพี่น้องเนาะครึ้มคือฝนสิตก นั่น ปูนแห้งเดืออยู่หกศอก หกศอก ไล่เบิ่ง ไล่เบิ่งตัวนี้ ยังเหลือ สิได้เททางในพี่ ห้องสองสี่ สิได้ซื้อเพิ่มพี่น้องเนาะสิได้ซื้อเพิ่มอีก ประมาณหกศอก สิได้ซื้อเพิ่มอยู่พี่น้องเพราะว่าทางรางประตูมันยังอีกเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อมาเทรางประตูอีกเดี๋ยวสิได้ เทกันเปื้อนทางนอกอีก สิได้ซื้อเพิ่มอีกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพราะว่า ทางอันรางประตูนี่เราก็ ยังบ่ได้ใช้ก็ต้องรอให้อัน ทางพวกละพวกเฮ็ดประตูเนาะพี่น้องเนาะ ให้ช่างที่ว่านั่นแหละจึงเข้ามาติด ตั้งให้ได้เข้ามาเทให้เลย เจาะออกมันให้มันเกลี้ยงทางพื้นมัน ย่อยลง มันเอาทาสีทาหยังนะมันนั่นนะ แปรงมันไปตามร่อง เนาะ เดี๋ยวขยะเป็นไหมบอกสามมือสี่มือแล้วใหม่ ขยะบอกจูดยังคือเก่า นี่นะ ต้องนั่งก่อนพี่น้องเนาะ ไม่ช่วงเส้นให้เขามาเก็บไว้ยังบ่ได้นะ อ่า ประมาณนี้พี่น้องคลิปนี้ก็ปวดหัวแน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง อ่า หลายเทื่อหลายที โอเคพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิลำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วจังใดก็ ผิดพลาดกันใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลาย อัปเดตไปเรื่อยๆบอกไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่าหลายคน ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเช่นเก่าเช่นเดิมนะพี่น้องเนาะ จังใดก็อ่า สิลำลาพ่อแม่พี่น้องไป นี่ก็เนาะ ว่า จริงตอนที่เพิ่นนั่นเทมายังตอนนั้นนะเทใส่มันก็ อ่าเฮาเสร็จออกแต่ทำบิดมันก็บ่แข็งบ่หยังบ่ต้องมาเก็บงานหั้นนะพี่น้อง คลิปนี้ก็ลำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ